ค่ะคุณอรการคะการประชุมนั้นใช้เวลากว่า 3 ชั่วโมงขณะนี้การประชุมเสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการประชุมครั้งที่ 2 ของแม่น้ำ 5 สายค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนั้นนะคะกำชับให้ทุกภาคส่วนนั้นนะคะออกกฎหมายโดยยึดให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางและก็ไม่สร้างความแตกแยกเราไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีนะคะและก็ฟังเสียงรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติพูดถึงเรื่องนี้ภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นค่ะ
อ๋อพอใจอยู่แล้วพอใจอยู่แล้ว ไม่นะก็ เป็นการตรวจสอบทุกองค์กรนะว่าขณะนี้ทำงานเป็นไปตามโรดแมพที่ทางคสช.วางไว้ไหมนะครับ แล้วก็ ทำความเข้าใจร่วมกัน รวมถึงแนวทางที่จะเดินร่วมกันทั้งแม่น้ำทั้ง5สาย ว่าจะเดินไปยังไงให้ เป็นไปตามโรดแมพที่วางไว้แล้วก็ ในระหว่างทางนี้จะต้องพยายามทำความเข้าใจกับประชาชน ให้ประชาชนมีความเข้าใจว่าสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่นั้นเนี่ยประชาชนจะได้อะไร นะครับ
ทางเราเองต้องปรับแผนอะไรให้เข้ากับที่ทางคสชแนะมาบ้างไหมครับ
ในส่วนของ เฉพาะในส่วนของสนช.เนี่ย
ครับ
ก็ พยายาม จะต้องปรับในเรื่องของการประสานงาน
ครับ
ระหว่างรัฐบาลกับสนช.คสช.กับสนช.ให้มีความใกล้ชิดในการทำงานมากขึ้น
นะวันนี้เป็นการผมมาในฐานะเป็นหัวหน้าคสช.นะ เนี่ยหน้าที่หลักของผมอาชีพหลักผมเลยแต่วันนี้เพราะฉะนั้นก็จะมาติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินการตามโรดแมพของรัฐของคสช.นะครับ ก็จะพูดถึงในเรื่องของการขับเคลื่อนของรัฐบาลในปัจจุบัน ในเรื่องของความก้าวหน้าของสนช.ในการก่อกฎหมายที่สำคัญเร่งด่วนนะครับ แล้วก็เรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญว่าไปถึงไหนอย่างไรนะครับก็มีข้อสังเกตมีข้อวิจารณ์กันแต่ไม่หมายความว่าไม่เห็นชอบไม่ใช่ เราเป็น เหมือนกับลงเรือลำเดียวกันแล้วคำว่าลงเรือลำแล้วลำเดียวกันแล้วก็
ค่ะนายกรัฐมนตรีนะคะแถลงผลการประชุมด้วยตัวเองค่ะและขณะนี้การแถลงก็ยังไม่เสร็จสิ้นอยู่ระหว่างการซักถามของผู้สื่อข่าวนะคะด้านของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกว่าพอใจสำหรับการประชุมในวันนี้นะคะและจากนี้ไปก็จะให้แต่ละฝ่ายนั้นไปปรับการทำงานเพื่อให้รัฐธรรมนูญนั้นออกมาสมบูรณ์ค่ะนอกจากนี้มีความเห็นของท่านรองประวิตรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจับกุมผู้ที่ทำแถลงการปลอมด้วยนะคะโดยท่านยืนยันค่ะว่าคนที่จับนั้นเป็นตัวจริงไม่ใช่แพะค่ะคุณอรการคะ